สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำกองกลาง CM สายเกมรุกครับเน้นเกมรุกเป็นหลักเลยครับกองกลางสายเกมรุกเนี่ยเกมรุกเนี่ยก็เด่นๆเลยนะครับในเรื่องของการยิงการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงเนี่ยคือจะดีหมดเลยนะครับก็คือจะแนะนำเลยสำหรับคนงบน้อยงบกลางงบมากนะครับสำหรับคนที่แบบชอบแบบกลางแบบสายผิวเน้นเกมรุกเป็นหลัก เอาไว้ยิงเอาไว้ส่องไกลแล้วคือเป็นเกมรับก็คือไม่สนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีกองกลางสายเกมรุกเป็นหลักเลยนะครับให้มีเลือกใช้นะครับตามงบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสายเกมรุกสำหรับคนงบเยอะกันก่อนเลยนะครับก็5ตัวเลยเด่นๆเลยนะครับไปดูเลยครับ ตัวที่1นะครับก็เป็นอันดับ1เลยกองกลางสายเกมรุกณตอนนี้เลยนะครับก็ให้เป็นเควินเดบอยนะครับถ้าเกิดเราอัพเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเล่น CM ได้เป็น CM ฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ครับเควินเดบอยก็จุดเด่นเลยคือถนัด2เท้าสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง2ฝั่งเลยสำหรับคนที่เล่นแผน 4-3 Holding 4-2-4 อะไรเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะเพราะว่ามันถนัด2เท้านะครับด้วยส่วนสูง181หนัก75นะครับก็ร่างนี้ดีกว่าร่าง CM ยังไงครับก็ร่างนี้ก็มันก็จะสามารถอัพเลี้ยงบอลได้ครับเนี่ยครับอัพเลี้ยงบอลเนี่ยมันก็จะเพิ่มความว่องไวให้กับเควินดีบอยเนี่ยตัวนี้ทำให้ผิวกว่าเดิมการพลิกบอลก็จะดีกว่าร่าง CM ที่ผ่านๆมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับก็คือตัวนี้ก็จะไวกว่าเดิมแล้วก็พลังแฝงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องของการส่งบอล playmaker เนี่ยเรื่องของการยิงเนี่ยเควินเดบอยเนี่ยยิงคมมากๆครับเวลาเล่นหน้ากรอบเขตโทษนะครับก็ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน stat มันดีมากๆนะเป็นกองกลางแบบสายเกมรุกแล้วก็การส่งบอลเนี่ยคือดีมากๆการยิงก็ดีโคตรนะครับเม็ดแดงก็อยู่ประมาณ200กว่าล้านครับสำหรับคนงบเยอะก็ไปหาจัดกันได้ครับกองกลางสายเกมรุกนะครับไปดูอันดับ2กันเลยครับ อันดับ2นะครับผมก็ให้เป็นฟอเรนเวียสนะครับของเลเวอร์คูเซ่นนะครับอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับชื่อมันอ่านยากมากๆเลยครับก็ work rate พวกสายเกมรุกเนี่ยจะเป็นสูงกลางหมดเลยนะครับก็ตัวเวียสตัวนี้ก็จะมีเหนือชั้น playmaker ยิงใส่ก้อยครับราคาก็รอให้มัน drop ลงมาหน่อยครับเพราะว่าช่วงต้นมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะก็ราคาอาจจะแพงนิดหนึ่งครับด้วยส่วนสูง176 72ก็จะเป็นแบบสายผิวเลยเฉพาะเลยนะครับค่าพลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะความเร็วความว่องไวเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับก็สามารถส่งบอลได้ดีแล้วก็ความว่องไวเนี่ยจะสูงกว่าเควินดีบอยนิดหนึ่งเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็หมุนตัวเลยไวมากๆนะแล้วก็พลังงานก็คือ 4.5 คือวิ่งได้ทั้งเกมเลยนะครับก็ไม่ต้องบอกครับเวียสก็ตัวนี้ค่าพลังโคตรดีนะการส่งบอลการยิงอะไรเนี่ยคือดีมากแล้วก็ฝีเท้าอะไรเนี่ยการพาบอลขึ้นในแดนกลางเนี่ยเหมาะกับคนที่สายเกมรุกเหมือนเดิมนะครับก็ที่ผมแนะนำเลยก็คือกองกลางสายเกมรุกก็ตัวนี้ก็คือเหมาะเอามายืนฝั่งซ้ายนะครับใครเล่น 4-3 Holding นะผมว่ามายืนฝั่งซ้ายมันพาบอลอะไรเนี่ยดีมากๆนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะผิวเลยรอราคาลงอีกนิดหน่อยนะผมว่าเหมาะน่าเอามาเล่นมากๆนะครับตัว VSTS นะครับ ตัวที่ 3 ครับผมขอแนะนำเป็นมูซิล่านะครับตัวนี้ก็ส่วนสูง 184 ก็ตัวใหญ่ตัวสูงกว่าเวียสนิดนึงแต่ก็น้ำหนักตัวไซส์พอๆกันตัวนี้ก็พลังงานก็จะ 4 ดาวนะครับก็ต้องหาสำรองนิดนึงนะครับแต่ถ้า skill ก็ได้ 5 ดาว ก็จุดเด่นเลยก็คือการพาลูกบอลไปข้างหน้าแล้วก็การทำเกมนะครับแต่การส่งบอลผมว่าเวียสมันส่งบอลดีกว่านะตัวนี้เปิดมาแค่ 88 ตัวนี้ก็จะเหมาะกับสไตล์ในเรื่องของการพาบอลกดเลนเช็คกด skill แหวกแล้วก็ยิงมากกว่านะครับเอามายืน CM ฝั่งซ้ายอะแจ๋วๆเลยนะครับก็ให้แนะนำให้อัพเลี้ยงไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มความพิ้วของมันเลยครับแนะนำให้อัพเลี้ยงเลยนะแก่เควินเดบอยผมแนะนำก็อัพเลี้ยงเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับทุกตัวนะก็พวก CM สายเกมรุกแนะนำให้อัพเลี้ยงไปเลยเพราะว่ามันต้องขึ้นเกมจากมันค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับก็ค่า skill อะไรพวกเนี้ยอันนี้ 5 ดาวด้วยนะครับแล้วก็ work rate ก็เป็นแบบกลางๆนะแล้วก็มีเหนือชั้นยิงไกล playmaker นะฮะก็สามารถไปจัดได้นะมูเซล่าแต่ผมว่ายังลองตัวอันดับ 1 กับอันดับ 2ด้วยแต่อันดับ 3 ก็ราคาถูกครับเม็ดแดงอยู่ที่150 ล้านนะตอนนี้ก็รอตกลงอีกหน่อยนะผมว่าราคามันน่าจะตกอีกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ผมว่าไม่ผิดหวังนะเพราะว่ามันควบคุมบอลอะไรเนี่ยแล้วก็ความผิวเนี่ยเปิดมา100เนี่ยดูดิการเลี้ยงบอลมันโคตรดีนะมูเซล่าเนี่ยการพาไปกับบอลเนี่ยคือผิวจัดเลยนะแต่ก็ข้อเสียเลยคือการส่งบอลจะไม่ค่อยดีมันก็จะเหมาะกับการเล่นสไตล์แบบว่าเลี้ยงแล้วก็ยิงเองมากกว่านะครับใครเล่นมูเซล่าได้ก็ผมว่าแจ๋วเลยนะครับโอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโซกเตสครับอันนี้ก็เป็นกองกลางสายเกมรุกได้เหมือนกันครับยืน CM ก็ได้ยืน CM ก็ได้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการพาบอลขึ้นไปโซเตสในการส่งบอลดีกว่ามูเซล่านะแต่มูเซล่ามันจะผิวกว่านิดเดียวครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แบบอ่อนเลยนะครับตัวนี้ก็เรื่องของการยิงอะไรพวกนี้ครบเครื่องมากๆการเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ก็โอเคเลยก็อัพเลี้ยงไปเลยครับตัวใหญ่ด้วยครับนี่ครับ work rate ก็จะเป็นสูงกลางพลังงานคือ 5 ดาวเลยคือแม่งวิ่งได้ทั้งเกมครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าผมว่าคุ้มกว่ามูเซล่านะถ้าใครเบื่อเตสอะไร ก็ไปเล่นพวกมูเซล่าเล่นเวสอะไรก็ได้แต่ถ้าใครอยากเอาความคุ้มค่าผมว่าเตสคุ้มมากๆนะเล่น CM สายฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้หมดนะเป็นกองกลางสายเกมรุกเลยนะครับก็ราคาก็โคตรถูก80 ล้านไปหาจัดกันได้นะครับ work rate ก็สูงกลางมีพลังแฝงเหนือชั้นยิงไกลครบเครื่องครับเนี่ยเตสนะครับโอเคครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นซิเรดินซีดานะครับตัวนี้ก็ work rate เป็นแบบกลางๆเหมือนมูซิล่าเลยแต่ถนัด2เท้านะแต่เรื่องของความไวเนี่ยก็จะอาจจะไม่ค่อยดีแต่การเลี้ยงบอลก็อาจจะไม่ค่อยผิวแต่ก็เล่นได้ครับใครเล่นได้ก็คือคุ้มค่างที่จะคุ้มนะครับก็แนะนำให้อัพเลี้ยงเลยเพราะว่ามันตัวใหญ่มากๆนะอันนี้ครับสามารถเล่นเกมรับได้นิดหน่อยเนี่ยแล้วก็สามารถเล่น CM ได้นะครับถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงเป็นเม็ดแดงนะครับเม็ดแดงก็ราคาอยู่ที่150 ล้านแพงนิดนึงนะครับแล้วก็ work rate ดีมากๆนะกลางๆแล้วก็เป็นสายเกมรุกเหมือนกันนะครับสามารถเป็นตัวปั้นก็ได้ครับแล้วก็มีพลังแฝงก็ครบเครื่องมากๆครับเนี่ยครับแล้วก็เรื่องของการส่งบอลเนี่ยส่งบอลโคตรดีนะครับการส่งบอลนี่ก็คือ มีร้อยแอบมีร้อยนิดนึงนะเอามาเล่นกองกลางผมว่าชิวๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่แบบเล่นแบบสายเกมรุกนะครับแต่เรื่องของความพิ้วแล้วก็ความเร็วอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับบางคน แต่ถ้าเกิดใครเล่นได้ผมว่าดีนะ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็เก็บบอลดีนะครับ แล้วก็บังบอลอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องก็ไปเล่นกองกลางได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูงบกลางกันเลยครับ โอเคครับสำหรับงบกลางก็แนะนำตัวแรกเลยก็จะเป็นเควินเดบอยนะครับ ตัวนี้ตัว CM เลยใครอยากเล่นเดบอยเลยแต่งบไปถึงตัว CM ก็มาจัดตัวนี้ได้ครับ แนะนำให้อัพในเรื่องของการส่งบอลเป็นเวล3นะแล้วเราก็มาอัพเป็นเรื่องของการทำเกมเป็นเวล1เนี่ยมันก็จะได้เรื่องของการเลี้ยงบอลเพิ่มขึ้นแล้วก็ควบคุมบอลแล้วก็การมองการความว่องไวเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ส่งบอลนะครับก็เปิดมาส่งบอลก็103แล้วนะครับพลังแฝงก็ไม่ต้องพูดถึงนะเควินเดบอยคือครบเครื่องนะ work rate สูงกลางนะครับเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับก็ราคาอยู่100ต้นๆเนี่ยครับ140 ล้านนะเม็ดแดงนะก็สำหรับคนที่งบกลางๆก็ไปหาจัดได้มองหาแบบกองกลางแบบสายเกมรุกสายเน้นยิงเน้นส่งบอลเป็นหลักอะไรนะครับผมว่าตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับโอเคไปดูตัวที่2กันครับ ตัวที่2นะครับก็แนะนำเป็นซีดอฟเลยก็ตัวนี้ก็พลังงานก็5ดาววิ่งได้ทั้งเกมนะครับราคาเม็ดแดงก็100ต้นๆเหมือนเควินเดอบอยนะครับก็ตัวนี้ก็จะมีแค่ พลังแฝงยิงไกล work rate สูงกลางนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะดีกว่าเควินเดบอยในเรื่องของการพาบอลไปข้างหน้านะครับแต่เรื่องของการส่งบอลเนี่ยผมว่าเดบอยดีกว่านะครับแต่เรื่องของการพาบอลความผิวเนี่ยตัวนี้จะผิวกว่านะครับซีดอฟนะก็แนะนำให้อัพในเรื่องของเราสามารถอัพกล้ามเพื่อเป็นเพิ่มความควบคุมบอลความแข็งแรงสมดุลเนี่ยนี่ก็อัพได้ครับแล้วก็เราอาจจะอัพส่งบอลก็ได้นะแต่ผมว่าซีดอฟตัวนี้เหมาะกับการอัพกล้ามครับเพราะว่ามันต้องเป็นตัวแหวกตะลุยได้ดีครับเพราะว่ามันสามารถมีลูกดื้อแล้วก็แหวกได้เบียดได้ค่อนข้างที่จะชิลกว่านะครับเพราะรูปร่างมันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะน้ำหนัก77นะรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคเลยก็อัพกล้ามไปเลยครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของความหนาแล้วก็เราก็จะได้เรื่องของพลังงานเพิ่มขึ้นก็จะวิ่งบวก8อีกครับคือวิ่งได้ทั้งเกมครับก็จากที่วิ่ง5ดาวใช่ไหมพออัพความหนาเข้าอีกแล้วก็บวก8ไปพลังงานบวก8ก็คือน่าจะพลังงานหลักร้อยครับ110กว่าครับก็คือวิ่งได้ทั้งเกมเลยครับตัวนี้ก็ไปหาจัดค่อนข้างคุ้มนะผมว่า 100M เล่นแบบชิวๆเลยหากองกลางสายเกมรุกกับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นมูซิล่า TY นะครับตัวท็อปเลยนะครับเมื่อกี้มันเป็น TS นะอันดับที่แบบว่าคนงบเยอะนะครับตัวนี้ก็ราคา50ล้านเม็ดแดงนะครับเม็ดส้มก็100ล้านครับพลังแฝงก็เหมือนกับตัว TS เลยนะครับแล้วก็พลังนี่ไม่ต้องพูดถึงมูเซล่าจุดเด่นเลยก็คือการเลี้ยงบอลการพาบอลการเล่น skill การปั่นอะไรเองเนี่ยมันเป็นจุดเด่นของมูเซล่าละแต่ตัวนี้ก็การส่งบอลจะไม่ค่อยดีหน่อยก็เน้นในเรื่องของการเลี้ยงขึ้นไปทำกินเองมากกว่านะครับใครเล่นมูเซล่าได้นะครับมันก็จะเป็นแบบสายแบบว่าตัวทำเกมมากกว่านะครับก็อัพในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็อัพเป็นเอนกันเซ่เนี่ยครับนี่ครับแล้วก็เพิ่มพวกความว่องไวไปครับมันก็จะพาบอลไปพิ้วกว่าเดิมนะเนี่ยหลักร้อยหมดเลยนะเห็นไหมเปิดมาหลักร้อยหมดเลยจริงๆมูเซล่าสามารถอัพเป็นเรื่องของส่งบอลก็ได้นะเนี่ยตัวทำเกมนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าส่งบอลไปก็เท่านั้นนะครับจริงๆเราควรจะอัพเลี้ยงบอลมากกว่าครับแล้วก็เป็นถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มเนี่ยเราอัพลูกบอลไปบวกเวล1เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น90ละผมว่าต้องเป็นเม็ดส้มนะผมว่ามีสัก 100M ผมว่าจัดเม็ดส้มดีกว่าอัพการเลี้ยงสักเวล3แล้วก็สมอแล้วก็ตะขออันนึงตะขอเวล1นะครับแล้วก็เป็นลูกบอลเวล1เนี่ยก็ค่าพลังการยิงก็จะบวกเป็น91ละแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยก็คือเถื่อนๆเลยก็คือเป็นตัวแบบทำเกมเลยได้สบายแบบชิวๆเลยนะครับโอเคครับ เป็นเลออนโกเลกรานะมาใหม่แล้วตัว TS นะราคาก็ยัง bug อยู่นะครับยังไม่ค่อยมีคนขายน่าจะประมาณ 60-70M นะครับเม็ดแดงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะด้วยพลังเปิดมาเนี่ย80ค่อนข้างที่เยอะเลยเล่นเกมรับก็ได้นะครับ work rate มันจะเป็นแบบสูงกลางนะเน้นยิงไกลแล้วก็รูปร่างคือสูงใหญ่นะครับแล้วก็พลังก็จะไม่ได้วิ่งเร็วมากนะแต่วิ่งได้ทั้งเกมครับสามารถเรื่องของการยิงก็โอเคนะผมว่าการยิงก็ดี87ส่งบอลก็โอเคนะเลี้ยงบอลก็โอเคครับ90นะเกมรับก็เล่นได้นะครับร่างกายคือหนามากๆก็ตัวนี้ผมก็เน้นในเรื่องของการ เราสามารถอัพตั้งรับก็ได้นะจริงนะครับเนี่ยเพราะว่าพลังอื่นๆเนี่ยมันดีหมดแล้วครับแล้วก็การส่งบอลจริงๆเราอัพตัวทำเกมก็ได้นะแต่ผมว่าถ้าเกิดเราจะให้มันเล่นเกมรุกจริงๆอ่ะ ผมว่าอัพในเรื่องของกล้ามไปเลยดีกว่าครับเนี่ยอัพกล้ามเวล3ไปเลยครับให้มันวิ่งขึ้นหน่อยครับเนี่ยเวล มันจะได้ควบคุมบอลแล้วก็มีสมดุลที่ดีขึ้นนะครับเวลาไปกับบอลนะครับแล้วก็เป็น box to box ไปเลยเนี่ยบวก10ไปเลยครับเนี่ยครับบวก10ไปเลยก็วิ่งได้ทั้งเกมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มได้ผมว่าดีนะตัวนี้มันราคาไม่ค่อยแบบแรงมากนะเป็นเม็ดส้มเราก็อัพส่งบอลสักเวลหนึ่งเนี่ยครับส่งบอลบวกอีก5ก็90กว่าแล้วเนี่ย แล้วก็สวยเลยนะผมว่าสวยนะรูปร่างมันดีด้วยครับเล่น CDM ก็ได้ครับกองกลางก็เล่นได้เนี่ยก็เป็นกองกลางฝั่งซ้ายได้แบบสบายๆเลยนะครับเลออนโกเล็กต้านะครับ โอเคครับตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคนงบกลางๆก็แนะนำเป็นซาวิด TS ที่เพิ่งมาใหม่นะครับแล้วก็รูปร่างก็สูงใหญ่เท้าถนัดที่ก็55นะครับราคาก็ยังบักอยู่นะครับประมาณ 60-70 ล้านน่าจะแพงกว่ากอริก้านะผมว่า พลังแฝงก็จะมียิงไกลหม่งทรงพลังยิงไซก้อยแล้วก็ work rate ก็สูงกลางนะนี่เหมาะกับ กองกลางสายเกมรุกโดยเฉพาะเลยครับส่วนสูงก็ตัวโคตรใหญ่แล้วซาวิดนะไม่ต้องพูดถึงอันนี้ก็น้องๆกุลิตนะผมว่าเล่นคล้ายๆกุลิตเลยแล้วก็แนะนำให้เรื่องของการส่งบอลเลยผมว่าอัพส่งบอลได้เลยครับซาวิดนะเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างสูงใหญ่นะครับ พออัพส่งบอลก็การส่งบอลก็เกือบ100ครับน่าจะ100เลยนะครับแล้วก็อัพเป็นตัวทำเกมได้เลยครับเนี่ยก็จะเพิ่มความว่องไวด้วยนะครับยิ่งเป็นเม็ดส้มผมว่าดีนะถ้าเกิดเม็ดแดงก็นี่ครับเวล3นะ การส่งบอลเข้าเวล3เลย แล้วก็เป็นตัวทำเกมเวล1นะครับแนะนำเลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับซาวิดใครเล่นนักเตะตัวใหญ่หรือว่าเล่นมานานแล้วลูกรักใครบางคนเนี่ยผมว่าเล่นแบบชิวๆนะตัวมันใหญ่มากนะครับเกมลงเกมรับเนี่ยผมว่าก็โอเคนะเกมรับก็ช่วยได้ค่อนข้างที่จะดีพลังเกมรับเปิดมาดีมากๆนะ85นะครับสามารถเล่นเกมรับเกมรุกก็ได้นะครับแล้วก็ work rate ก็เหมาะกับตัวทำเกมโดยเฉพาะเลย work rate สูงกลางนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัว กองกลางสายเกมรุกงบน้อยกันเลยนะครับเป็นสุดท้ายละโอเคครับ สำหรับคนงบน้อยครับตัวแรกเลยก็จะเป็นกูลิตนะครับกูลิตร่างไอคอนร่างเก่าเลย work rate แบบสูงกลางครับก็แนะนำให้อัพส่งบอลเวล3นะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวทำเกมนะครับแล้วก็ตัวทำเกมเวล1เนี่ยครับยิ่งเป็นเม็ดส้มยิ่งดีนะราคาก็เม็ดแดง20กว่าล้านเนี่ยก็เหมาะกับกองกลางสายเกมรุกนะครับเพราะว่า work rate อะไรพวกเนี้ยมันเป็น work rate แบบสูงกลางนะครับแล้วก็ถนัด2เท้าด้วยรูปร่างก็สูงใหญ่ด้วยนะครับสามารถเล่นเกมรับเกมรุกได้แบบชิวๆเลยผมว่าแต่ตัวนี้ก็จะเติมสูงหน่อยนะครับตัวนี้ก็ work rate สูงกลางนะครับก็เวลาเล่นเกมเราก็อาจจะลงมาช้าหน่อยก็เกมรับมันก็เล่นได้นะด้วยรูปร่างที่ meta ของมันเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยเกมรับเกมรุกทำอะไรได้หมดเลยก็สบายๆนะครับกูลิตตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็แนะนำเป็นเควินเดบอยเหมือนเดิมนะครับมีแทบจะทุกร่างเลยแล้วตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดน้ำเงินนะครับจริงๆมันก็จะมีตัว TY อีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับคนที่มีงบขึ้นไปอีกก็ TY ก็ใช้ได้นะตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเควินเดบอยอัพส่งบอลเวล3นะเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ30ล้านก็เหมาะกับ มือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งทำทีมใหม่ๆนะครับก็ตัวนี้ก็เอามาเล่นแบบกองกลางสายเกมรุกได้แบบชิวๆเลยนะครับแล้วก็ถนัด2เท้าด้วยนะครับโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เหมือนเดิมครับเป็นซาวิดเลยที่แนะนำคนงบกลางเป็นตัว TS ล่าสุดเลยตัวนี้ก็คนงบน้อยก็30ล้านก็ได้แล้วซาวิด เก่งๆเลยนะครับสูง102 95เลยเหมือนกูดิตเลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยใครเล่นเข้ามือเนี่ยผมว่าดีนะรูปร่างมันสูงใหญ่มากๆนะไปกับบอลอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะช้านิดนึงก็แนะนำอัพเหมือนเดิมนะผมว่าตรงนี้เป็นเวล3นะครับเนี่ยการส่งบอลอะไรพวกเนี้ยเวล3แล้วเราก็มาอัพตัวทำเกมเวล1เหมือนเดิมเลยครับซาวิดตัวนี้ก็ผมว่าถ้าเกิดใครเล่นได้หรือว่าใครเล่นไม่ได้ก็ลองไปดูตัวเลือกอื่นๆก็ได้ครับไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเดยอง UCL นะตัวนี้ก็จะผิวกว่า3ตัวบนที่แนะนำมาเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็ ฝีเท้าก็85ความการเลี้ยงบอลการส่งบอลก็หลัก90นะครับตัวนี้ก็จะรูปร่าง บางๆหน่อยกว่าตัว3บนล่าสุดนะครับก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางนี่พลังแฝงคือครบมากๆนะสูงยิงปั่นโค้งเหนือชั้นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ส่งไกลอะไรเนี่ย playmaker ก็โอเคเลยนะครับราคาเม็ดแดงก็อยู่ที่30ล้านนะครับก็บอๆกันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะปาบอลแล้วก็เล่นง่ายกว่าทุกตัวที่พูดมาครับเพราะว่ามันมีความพลิ้วค่อนข้างที่เยอะนะครับแต่เกมรับเนี่ยจะสู้3ตัวบนไม่ค่อยได้นะเกมรับก็ประมาณกลางๆเรื่องการยิงก็กลางๆมากๆครับก็ตัวนี้ก็แนะนำในเรื่องของการอัพส่งบอลเหมือนเดิมนะครับอัพส่งบอลไปเลยครับมันก็พอเราอัพปุ๊บมันก็จะหลักร้อยเลยนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยเราก็จะได้ ในเรื่องของตัวทำเกมเนี่ยการเลี้ยงความว่องไวกับการเลี้ยงบอลควบคุมบอลเนี่ยก็จะขึ้นประมาณเกือบ100เหมือนกันประมาณ 99 กับ100เนี่ยได้ 2 ช่องละ100ครับเล่นได้แบบชิวๆเลยนะครับเดยองตัวนี้สายพิ้วนะก็ระวังในเรื่องของการโดนเบียดแล้วก็การยิงถ้าเกิดยิงไกลเกินไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยคมนะแต่การปั้นเกมพาบอลทำชิ่งเนี่ยผมว่าดีมากๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพิ้วเลยนะครับโอเคครับ โอเคตัวสุดท้ายสำหรับคนงบน้อยนะครับก็แนะนำเป็นเดียปลอนะครับราคาเม็ดแดงก็20 ล้านนะถูกสุดแล้วตัวนี้พลังแฝงไม่ต้องพูดถึงนะ work rate สูงกลางร่างกายแข็งแกร่งยิงปั่นโค้งส่งไกลยิงไกล playmaker คือโคตรครบนะตัวนี้ก็สูง180หนัก70นะเท้า35ครับก็เอามายืนฝั่งซ้ายโดยเฉพาะเลยนะครับ CM ฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังเด่นๆของตัวนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะสมดุลนะผมว่าเล่นได้หมดเลยนะเกมรับเกมรุกอะไรเนี่ยไม่ค่อยเด่นอะไรทางไหนทางหนึ่งนะครับก็คือเล่นได้หมดเลยก็แนะนำในเรื่องของการเป็นตัวทำเกมไปเลยครับนี่ครับการส่งบอลหลักร้อยไปเลยแล้วก็เพิ่มความผิวการเลี้ยงบอลมันก็ช่องการส่งบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยก็จะประมาณ99 98เนี่ยการส่งบอลก็100เนี่ยครับพอนอกนั้นเนี่ยมันค่อนข้างโอเคละแล้วก็วิ่งได้ทั้งเกมด้วยนะครับฝีเท้า83การยิงก็โอเคนะครับเกมรับก็ได้เนี่ยร่างกายก็โอเคเลยนะครับผมว่าสำหรับคนงบน้อยก็สามารถจัดเดปอได้นะครับแต่ข้อเสียเลยคือเท้ามันเป็น3เท่านั้นเองครับเนี่ยเหมือนตัวเดยองเลยครับเท้ามันเป็น3เท่านั้นครับนอกนั้นคือดีหมดวะผมว่าแนะนำให้เอามายืนฝั่งซ้ายแล้วกันครับเน้นปั่นแล้วกันครับ โอเคก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกองกลางสายเกมรุกนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปเนี่ยคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามนะถ้าใครอยากให้มีกองกลางสายแบบไหนบ้างแนะนำหน่อยก็คอมเมนต์กันมาเยอะครับแต่ผมก็จะทำเป็นสายๆไปเลยครับกองกลางสายเกมรับกองกลางสายแบบว่าวิ่งขึ้นวิ่งเติมอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ